สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ดำเนินการสอนโดยนายกิตติคุณอยู่ดี การเรียนการสอนในวิดีโอนี้จะเป็นรูปแบบของการเรียนออนไลน์ ครูผู้สอนจะสอนผ่านทางแอปพลิเคชันอย่างเช่น Line YouTube เป็นต้น นักเรียนสามารถที่จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ PC ตามที่นักเรียนสะดวกได้เลยนะครับ ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้ด้วยการเตรียมอุปกรณ์การเรียนต่างๆ อย่างเช่น ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด สมุด สี และที่ขาดไม่ได้เลยคือหนังสือเรียนวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับสำหรับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 33 นะครับ เราก็จะเจอกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ ให้นักเรียนดูที่หัวข้อผังสาระการเรียนรู้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้เราก็จะเรียนกันในหัวข้อใหญ่ๆ 3 หัวข้อ นั่นก็คือหัวข้อที่ 1 ในสี่เหลี่ยมสีชมพูนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศ หัวข้อที่ 2 ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้า สิทธิในร่างกาย สัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดี หัวข้อที่ 3 กรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ การหลีกเลี่ยงและการป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ ต่อไปให้เรียนเปิดหนังสือไปหน้า 34 นะครับ เราก็จะเจอกับหัวข้อจุดประกายความคิด ให้เรียนดูรูปภาพในหัวข้อจุดประกายความคิดนะครับ ในรูปภาพเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเด็กผู้หญิง 1 คน กับผู้ชาย 1 คน นั่งอยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะครับ ในเหตุการณ์เนี่ยผู้ชายก็เป็นคนชวนเด็กผู้หญิงคุยว่าไปเที่ยวทะเลกับพี่ไหมครับ จากภาพเหตุการณ์ ให้นักเรียนลองคิดตามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จากภาพเกิดเหตุอะไร ถ้านักเรียนเป็นเด็กในภาพจะทำอย่างไร ต่อไปเราก็จะมาเรียนในหัวข้อที่ 1 นะครับ นั่นก็คือการล่วงละเมิดทางเพศ ครูก็จะเป็นคนบรรยายเนื้อหาในหัวข้อนี้นะครับ ให้นักเรียนได้ฟัง ขอให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือไปพร้อมกับวิดีโอของครูได้เลยนะครับ 1. การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศ หมายถึงการกระทำหรือการพูดเกี่ยวกับเรื่องทางเพศที่ลามกอนาจารหรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม เช่น ใช้คำพูดหรือสายตาแทะโลม กอด จูบ ลูบคลำ ข่มขืน ใช้กำลังบังคับข่มขู่ หรือล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์ ต่อไปหน้าที่ 35 นะครับ เราก็จะมาเรียนในหัวข้อที่ 2 สิทธิในร่างกาย สัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดี เด็กๆทุกคนมีสิทธิในร่างกายตนเอง เราเป็นเจ้าของร่างกาย ไม่มีใครสามารถมาจับ แตะต้อง สัมผัส ลูบไล้กับร่างกายเราถ้าเราไม่ยินยอม ไม่ว่าเพศไหนก็อาจถูกล่วงละเมิด หรืออาจเป็นผู้ละเมิดคนอื่นเสียเอง ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้เรื่องสัมผัสที่ไม่ดี หรือสัมผัสที่เราไม่ต้องการ ซึ่งไม่เหมือนกับสัมผัสที่ดี สัมผัสที่ไม่ดี สัมผัสที่ไม่ดี หรือสัมผัสที่เราไม่ต้องการ เป็นสัมผัสหรือการอยู่ใกล้เกินไปจนทำให้เราอึดอัด เพราะทำโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ไม่ขออนุญาตเราก่อน หรือสัมผัสบางส่วนในร่างกายที่ส่วนตัวมากๆ เช่น อวัยวะเพศ ก้น หน้าอก สัมผัสที่ไม่ดีอาจมาจากคนใกล้ชิดก็ได้ ถ้าทำให้เราอึดอัดใจ สัมผัสที่ดี สัมผัสที่ดี เป็นการสัมผัสร่างกายภายนอกโดยที่เราเต็มใจ ผู้ที่มาสัมผัสจะหยุดเมื่อเราไม่ชอบ เช่น คุณแม่กอดเรา คุณพ่อลูบหัวเราเบาๆ คุณลุงข้างบ้านขอหอมแก้มโดยถามความเต็มใจของเราก่อน ต่อไปให้เรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 36 นะครับ ผู้ใหญ่เองก็ไม่มีสิทธิมาบังคับให้เราไปกอดหรือหอมใคร ถ้าเราไม่ต้องการ เราสามารถปฏิเสธได้ ถ้าเราชอบใคร อยากใกล้ชิดเขา อยากกอดเขา ควรขอและรอให้เขาอนุญาตก่อน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบให้ใครมาถูกตัวหรืออยู่ใกล้เกินไป และถ้าเราเข้าไปถูกตัวเขา นั่นถือเป็นการละเมิดสิทธิร่างกายเขาแล้ว ครับสำหรับวิดีโอใน part ที่ 1 นี้ เราก็ได้เรียนไปทั้งหมด 2 หัวข้อใหญ่ นั่นก็คือ หัวข้อที่ 1 การล่วงละเมิดทางเพศ และหัวข้อที่ 2 สิทธิในร่างกาย สัมผัสที่ไม่ดีและสัมผัสที่ดี หลังจากที่เราได้เรียนไปทั้งหมด 2 หัวข้อนี้นะครับ ครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองกลับไปทบทวนเนื้อหาในหัวข้อที่เราได้เรียนผ่านมานะครับ ตรงไหนที่เราไม่เข้าใจเนี่ยก็ให้นักเรียนดูรูปภาพประกอบภายในหนังสือนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ จะช่วยทำให้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ครับสำหรับท้ายชั่วโมงนี้ครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของภาวะการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นั่นเองนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตาม 3 ข้อนี้นะครับ 1. สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือแมสทุกครั้งที่เรียนออกนอกบ้านนะครับ 2. ล้างมือให้สะอาดเป็นประจำครับ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ และ 3. หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนชุมนุมกันอย่างแออัดนะครับ เพราะอาจจะทำให้นักเรียนเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ โอเคครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับครูในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ